Yo yo yeah yeah yo ฮู้ฮู้ฮู้ฮิฮะฮู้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 เลิศนะครับวันนี้อยู่ด้วยกันเป็นยังไงเมื่อกี้เล่นเกมสนุกไหมจ๊ะ
สนุกมากครับผมได้แจกของให้กับทุกๆคนนะก็สนุกมากๆครับ
เนาะ นะครับทุกคนสนุกไหมเล่นเกมเมื่อกี้ สนุกอะไรมากสุดอริยสัจสี่ ยังมาคุณพระคุณเจ้าต้นต้นต้นกล้า
ขอโทษขอโทษทุกคนด้วยนะ
อ้าวขอโทษขึ้นมาเลย
ใจเลย
ทำไมมันเศร้าขึ้นมาเลยแบบนี้
ไม่ต้องร้อง
เขาหล่อเล่นเขาหยอกเล่นกันเอาล่ะเป็นธรรมเนียมนะคะมาเหยียบเวทีของ TikTok Shop ของเราเราต้องมีการถ่ายภาพเช็คอินทุกคนเตรียมกล้องหยิบกล้องขึ้นมาแล้วจ้าเดี๋ยวเราจะมีเป็นกรอบภาพเช็คอินมาพร้อมไหม พร้อมไหม ต้าห์อู๋-ออฟโรดพร้อมไหม
พร้อมพร้อมสุดเลย
ขอไปเช็คอินมาเลยจ้า
อ่ามา
อยู่นี่อยู่นี่ครับ
อันแรกมาเลยประเด็นคือทั้งคู่ต้องอยู่ในกรอบเดียวกัน โอเคพร้อมนะจ๊ะ หนึ่งสองสามแชะหนึ่งสองสาม อ่าโอเค ขอเสียงปรบมือจ้า พอไหม คิ้วไหม So cute นะครับ you guys oh my god in the fan make some noise พอยังเฟรมนี้ได้ไหม หรือมันต้องเล็กกว่านี้นิดนึง เนาะใช่ไหมเมื่อกี้มันดูยืนห่างแล้วมันไม่ค่อยอบอุ่นเนาะ อ่ะขอเฟรมมาใหม่จ้ะ คุณเนาะ เธอเหมือนทวิภพเหมือนกันนะ ไหนลองทำกระจกสิตึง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  ตึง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 ปะปะปะพอ คุณอยู่ในกรอบเหมือนเดิมจ้ะไหนลองดูสิเข้าไปเอาให้มันแน่นสิเออ เลิศ หนึ่งสองสามปึ้งหนึ่งสองสามโป๊ะหนึ่งสองสามอีหนึ่งสองสามมองหน้ากันมองหน้ากัน อ้าย มันเวอร์มาก หนึ่งสองสามจุ๊บ หนึ่งสองสามอีอ้าว พอยัง พอยัง เอาอีกเหรอ แป๊บนึง มันยังใหญ่ไปอีกเหรอ มันเล็กแล้วนะ เอาอีกเหรอ ไหวเป้าเราอ่ะ เอามันจะเล็กสักแค่ไหนขอ อันใหม่มาเลยมา อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มันจะเล็กสักแค่ไหนเชียร์
ก็ไม่เท่าไหร่นี่ครับ
อ่า อย่าลืมข้อแม้เดิมคุณต้องอยู่ในกรอบด้วยกันทั้งคู่ หนึ่ง หนึ่งสองสามอี อ่า หนึ่งสองสามอี หนึ่งสองสามจุกรูอ่า หนึ่งสองสามอึ๊บ อ่า มันเปลี่ยนกันได้อีกไหมมันดูล้นกรอบนิดนึงนะเธอ โอเคไหม โอเคไหม ทุกคนเธอเธอลงมา step นี้ทีสิ ชาวช่องเขาไม่เห็นเธอชาวบ้านเขาไม่เห็นโอเคพอพอ โอเค หนึ่งสองสามปึ้ง หนึ่งสองสามจึง อ่ะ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  so cute ไหม so cute อ่ะอ่ะเธอ ข้างหน้าเขาไม่เห็นไปตรงกลางเลยไปเร็ว เออตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ ไฟลงพอดีเลยหนึ่งสองสามเสิร์ฟหนึ่งสองสามเสิร์ฟแล้วหนึ่งสองสามใกล้อีกอ่า โอเคกลับมาจ้ะ โอเค เธอเธอมองคนเผินเธอเหมือนฝาแฝดอินจันเหมือนกันนะ จริงๆเหมือนแฝดสยามคู่แรกของโลกอ่ะเออ มากลับมาโอเคขอเสียงปรบมือจ้า พอไหมเล็กพอยัง เธอโทษนะถ้าเล็กได้อีกอ่ะ คือต้องหน้าแบบ
สิ่งกันแล้วฮะอะไรนะ
ต้องสิงกันเลยค่ะ
สิงสู่
เออนะครับเป็นไงบ้างกับการเช็คอินของเรา
เป็นการเริ่มต้นที่ดี
มันลดเหรอ
มันเลิศมากมาได้เฟรมแล้วก็ได้แคปไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันหนึ่งสองสามปึ้ง
มันหนึ่งสองสามปึ้ง
เออ
มันปัง
มันสุดๆโอเควันนี้นอกจากจะมาเล่นเกมนอกจากจะมาพูดคุยนอกจากจะมาร้องเพลงแล้วมีโค้ดพิเศษมาฝากกันด้วยเหรอเด็ก
สุดอลัง อ่าใช่พวกเราสองคนมีโค้ดพิเศษมาให้ด้วยนะครับผมกับ
ๆจ้ะ ยังไง
TikTok Shop สิบเอ็ดสิบเอ็ด X
จ้า
อู่รถนะครับพิมพ์เข้าไปเลยเขาบอกว่าเขาบอกว่าลดแล้วเนี่ยลดเข้าไปอีก
อูโรสนะครับผม ใช่มันแบบ double double
ใช่ double
double ไปเลยนะครับผมใครที่เข้ามานะครับผมวันนี้ TikTok เขาแจกแจกแบบยิ่งใหญ่
แจกแบบ W
อ่า
เออแจกแบบ double เข้าไปเลยนะครับผมเพียงแค่ใส่โค้ด TikTok สิบเอ็ด สิบเอ็ด X อู
อู
โร
รถ
ส
อ่ะขออีกทีขออีกทีขออีกทีต้องใส่โค้ดว่าอะไรนะ
อ่า
โค้ดว่า
TikTok Shop สิบเอ็ด
TikTok Shop สิบเอ็ดสิบเอ็ด X
อู
แค่นี้นะครับก็ได้ส่วนลดไปเลยอย่าลืมสแกนคูปองจาก TikTok Shop
ใช
เราก็นอก่จากวันนี้เอาโค้ดมามีคูปองมาแจกกันด้วยเลยเหรอ
ถูกต้อง
โอเคขออุปกรณ์เลยครับ ขออุปกรณ์เลยเพราะว่าเดี๋ยวน้องๆเนี่ยจะทำการแจกโค้ดส่วนลดอย่างถึงใจมากๆเลยนะครับเด็กๆพร้อมไหมทุกคนเตรียมตัวเตรียมตัวพร้อมแล้วไป
ช็อปที่นี่ ส่งฟรีที่นี่ ของถูก trendy ไลฟ์เด็ดที่นี่ ช็อปที่ TikTok Shop มีคูปองหนึ่งพันล้านใบโปรสิบเอ็ดสิบเอ็ดลดสูงสุดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ช็อปที่ TikTok Shop มีคูปองหนึ่งพันล้านใบโปรสิบเอ็ดสิบเอ็ดลดลดลดที่ TikTok Shop ช็อปที่ TikTok Shop มีคูปองหนึ่งพันล้านใบโปรสิบเอ็ดสิบเอ็ดลดสูงสุดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ช็อปที่ TikTok Shop มีคูปองหนึ่งพันล้านใบโปรสิบเอ็ดสิบเอ็ดลดลดลดที่ TikTok Shop ช็อปที่ TikTok Shop มีคูปองหนึ่งพันล้านใบโปรสิบเอ็ดสิบเอ็ดลดสูงสุดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อีกหน่อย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 
สิบเอ็ดลดสูงสุดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ช็อปที่ TikTok Shop มีคูปองหนึ่งพันล้านใบโปรสิบเอ็ดสิบเอ็ดลดลดลดที่ TikTok Shop
เออเอาอีกเอาอีกเอาอีกคนไทยทำไปเรื่อยเธอเอาอีกเร็วๆ
ช็อปที่ TikTok Shop มี
อ่ะขอเสียงกรี๊ดให้กับต้าห์อู๋-ออฟโรด กลับมาเลยจ้าเด็กๆจ๋าเราแจกโค้ดกันอย่างจริงจังทั้งจริงจังทั้งอยู่ดีๆก็เป็นมือปืนอยู่ดีๆก็เป็นบอดี้การ์ดอะไรขึ้นมากันอย่างมากมายเลยนะจ๊ะ